สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระกิ่งของวัดบางนอนนะครับ ของดีของจังหวัดระนองนะครับนั่นก็คือพระกิ่งเกาะเพชรนะครับ นี่ ลง ของวัดบางนอนนะครับปี 2535 นะครับ เป็นพระเครื่องรุ่นพิธีโบราณนะครับ ทำการเข้าปลุกเสก9พิธีใหญ่นะครับ นี่รุ่นนี้ก็มีทั้งหมด9พิมพ์นะครับ แต่องค์ในคลิปนี้เป็นพิมพ์พระกิ่งนะครับก็เรียกว่าพระกิ่งเกาะเพชรนะครับ ทำการอุดว่านนะครับแล้วก็ตอกโค้ดนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับก็เป็นพระกิ่งแบบนี้นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ ส่วน นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ จะทำการเจาะรูอุดกริ่งนะครับแล้วก็อุดว่านนะครับผมพร้อมด้วยตอกโค้ดนะครับ องค์ที่ตอกโค้ดครบก็ตอกโค้ดตัวนะนะครับแล้วก็ตอกโค้ดถามวโรนะครับเป็นนามสกุลฉายาของหลวงพ่อด่วนนะครับ นี่ เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเกาะเพชรใบหน้าก็จะมีเอกลักษณ์ที่ ดูง่ายนะครับเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับใบหน้าแบบนี้นะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ นี่ในส่วนของหม้อยานะครับนี่นะครับ ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ นี่บัวนะครับคมชัดเลยนะครับ นี่องค์นี้เป็นสีทองน่าจะมาจากการติดทองนะครับ จริงๆนี่ เป็นสีทองเป็นเนื้อออกทองระฆังนะครับนี่ ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่เม็ดประสกนะครับกลมคมชัดนะครับ นี่ผิวพรรณนะครับเรียบตึงนะครับ นี่พระหล่อนะครับก็ต้องมี หลุม ให้ปรากฏเห็นนะครับผิวพรรณออกคล้ายๆเป็น ผิวพรรณเนื้อทรายนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นรอยแต่งตะไบความเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็พบรอยประกบนะครับนี่ ชัดเจนนะครับ รอยประกบด้านข้างนะครับ นี่ขึ้นไปถึงศีรษะเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เราประกอบจะตกแบบไปนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ นี่จนถึงด้านบนเลยนะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ ก้นนะครับ เจาะรูอุดกริ่งนะครับ ก็อุดเจาะรูอุดผงนะครับ เป็นผง ของ หลวงพ่อด่วนนะครับ นี่ ตรงนี้ตอกโคโตนะนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นถามวโรนะครับ เป็นนามสกุลของหลวงพ่อด่วนนะครับ นี่ลักษณะตรงนี้คล้ายๆรอยจานเลยนะครับ นี่ แล้วก็ก้นก็แต่งตะไบนะครับความเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กิ่งเกาะเพชรนะครับ ของหลวงพ่อ ด่วนปลุกเสกโดยหลวงพ่อด่วนวัดบางนอนนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ นี่ ปลุกเสก9พิธีนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ มีประสบการณ์ชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหาองค์ที่สวยๆนะครับ ก็ต้องมีหลักพันกลางๆนะครับผม นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ มาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ